เราได้หูใหม่ หูสวรรค์ ถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะ ไม่มาถึงรุ่นที่ยี่สิบเก้าหรอกบอกเลย
ได้อะไรกลับไปเยอะมาก แล้วความประทับใจที่มีกับคอร์สนี้ก็คือคุณครูสองคนมีแบบความตั้งใจในการสอนเต็มที่กับการสอนมาก
เต็มที่เนาะ เต็มที่มาก
ดึกดึกดื่นเราก็ยังมานั่งเรียนกัน
แชร์ แชร์ทุกอย่าง
ต้องแหละ ของมันต้องมีของมันต้องเรียนบอกเลย
อืม ของมันต้องมีใช่ โคตร
โคตร เรียว
เรียว
ด
ดีเยี่ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัส สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแชร์ความรู้สึกความประทับใจที่เราได้เรียนในคอร์สโค้ชชิ่งล่ามจีนไทย ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ยี่สิบเก้า แล้ว แนะนำตัวก่อนนะคะ ชิงค่ะ
เบียร์ค่ะ
โอเค ความประทับใจที่ได้มาโรงเรียนคอร์สนี้เรารู้สึกว่าทำให้เรารู้ทักษะการล่ามเยอะขึ้น แล้วเราได้ฝึกล่ามแบบจริงๆ ตั้งแต่แบบเวลาสั้นๆ จนไปถึงเวลายาวๆ แบบล่ามต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้เรารู้ปัญหาหน้างานเวลามันเกิดขึ้น การแก้ไขปัญหาควรจะแก้ไขยังไง การใช้คำที่เหมาะสมให้เรามีเหมือนมีอาวุธอะติดตัวไปเพื่อที่จะเอาตัวรอดในสายงานล่าม แล้วก็เราก็เรียนรู้อย่างหนึ่งว่างานล่ามมันไม่ใช่งานง่ายๆนะ แต่ว่าทุกคนก็ฝึกฝนตัวเองได้ แล้วก็นอกจากที่ได้ฝึกฝนตรงนี้แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราได้ฝึกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ฝึกทักษะการฟังของเรา เราได้หูใหม่ หูสวรรค์สุด แล้วก็คือ คือเราฝึกไปได้เรื่อยๆค่ะ ถึงเราจบจากคอร์สนี้ไป เราก็ยังเอาทักษะตรงเนี้ยไปฝึกเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเราอื่นๆได้ ฝึกการแยกประสาทในการทำอะไรหลายๆอย่างทั้งการฟังในการแปล แล้วก็การช่วยเหลือกับ partner เราซึ่งกันและกัน คือรู้สึกชอบแล้วก็โอเคมากๆกับคอร์สนี้ คือถ้าเกิดใครถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะ ไม่มาถึงรุ่นที่ยี่สิบเก้าหรอกบอกเลย ถูกป่ะเบียร์
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าแบบคอร์สนี้ต้อง อืม เป็นแบบอะไรที่ต้องเนาะอ่ะ
ต้องจริง
ขอมาแชร์ของด้านตัวเองนะคะ คือปกติอะไม่เคยรู้เรื่องล่ามมาก่อนเลยแบบล่ามคืออะไร เขาอัดเทปใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนที่เราแชร์กันว่าแบบเขาอัดเทปหรือเปล่าแบบแปลมาก่อนใช่ไหมมีสคริปต์มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ก็ก็งานงานอะงานล่ามในครั้งแรกที่แบบเรายังไม่เคยรู้ หลังจากนั้นก็พอมาลงคอร์สแล้วก็แบบโหมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยมันแบบ เออมันดูสำหรับเรามันดูเป็นงานที่แบบ Amazing อ่ะคนที่มาเป็นล่ามอะไรเงี้ยต้องแบบเตรียมตัวหลายอย่างมีความพยายามมีทักษะด้านภาษา
อืม
ก็ทำให้ได้เรียนรู้ว่าวิธีการที่จะมาเป็นล่าม หรือว่างานล่ามอ่ะมีอะไรบ้าง มีรูปแบบแบบไหนการทำงานแบบไหนเตรียมตัวยังไงแล้วแบบกว่าจะมาเป็นล่ามได้อะยากลำบากขนาดไหนแต่ว่า
อืม อืม
ก็เชื่อว่าคนที่มาลงคอร์สเนี้ยค่ะ แบบจะได้อะไรกลับไปเยอะมาก แล้วความประทับใจที่มีกับคอร์สนี้ก็คือคุณครูสองคนมีแบบความตั้งใจในการสอนเต็มที่กับการสอนมาก
เต็มที่เนาะ เต็มที่มาก
ดึกดึกดื่นเราก็ยังมานั่งเรียนกัน
แชร์ แชร์ทุกอย่างเลื่อนเวลา
ใช่แชร์ประสบการณ์
จะขอยกเลิกคลาสเพราะว่าเราแบบติดธุระจริงไม่ให้จะไม่ได้อย่างน้อยก็ขอ late ก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบมีความตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออ ใช่
สอน late เวลาด้วยนะคือแบบ คือแบบมันยังไม่จบไงคือฉันต้องให้จบแล้วคือ late เวลาไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการชีวิตฉันเองนั่นคือครูภาคของครูอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็คือมาแชร์ประสบการณ์ของครูเรื่อง
คือ เต็มที่จริง
อืม ซึ่งซึ่งแบบ
แบบแก้ไขฝึกออกเสียงให้ด้วยเนาะฝึกออกเสียงที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ซึ่งแบบก่อนหน้านี้ก็เคยลองไปหาใน YouTube นะ พวกงานล่ามอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้มีใครแชร์ขนาดนี้ อืม ถ้าเกิดแบบใครสนใจเบื้องลึกเบื้องหลังอยากจะเป็นล่ามก็แนะนำคอร์สนี้เลยนะคะ ล่ามไทยจีน ต้องแหละ ของมันต้องมี
อืม
ของมันต้องเรียนบอกเลย
ของมันต้องมีใช่ งั้นเราขอสามคำสำหรับคอร์สนี้ดีกว่าสำหรับเราสองคนเราได้ สามคำสำหรับเรานะ
ได้ค่ะ สามคำสำหรับเราวันนี้ก็คือ
สำหรับเรานั่นก็คือ โหด
โหด เรียว
เรียว
ด
ดีเยี่